สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มีของดีมาอวด ก็คือว่านตัวที่ชื่อว่าว่านม้าห้อ ตอนนี้ว่านต่างๆ เริ่มทยอยยุบต้นลงหัวแล้วนะคะพอเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว แต่ว่าปีนี้ร้านเราคงไม่ได้เก็บ หลายชนิด เพราะว่าพื้นที่จำกัด คือไอตอนเก็บอ่ะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ตอนที่ถึงเวลาปลูกในฤดูฝนนะเราไม่ได้มีที่เยอะแล้วเสียดาย หัวว่านที่ถ้าเขาไม่ได้ปลูกมันก็ฝ่อเนาะ ถ้าปลูกในพื้นที่จำกัดหรือในถุง ที่ดินไม่สมบูรณ์พอเขาก็ได้หัวเล็กนิดเดียวหรือฝ่อหายไปเลยเหมือนเดิม ก็เลยต้องจำกัด การแสวงหาว่านมาไว้ในครอบครอง เพราะว่าหัวว่านแต่ละปีที่เราได้มานะคะ พอเอาลงปลูกลงดินน่ะ มันก็แทบจะไม่เหลือหัวแล้ว อย่างที่บอกอะค่ะ พอพื้นที่จำกัดแล้วมัน ไม่โอเคอะมันก็จำใจต้อง ยกเลิกการสะสมไป แต่ว่า ต้นเนี้ยที่เราจำเป็นต้องสั่งมา เพราะว่า มันน้อยตัวเนาะที่จะมีการพิสูจน์ว่าตรงกับตำราได้ แต่ว่าตัวเนี้ย มีความตรงกับตำราแล้ว พิสูจน์ง่ายด้วยก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังกับว่านหัวว่านของจริงเลย อันนี้ ว่านม้าห้อ ปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธีนะคะ เป็นตำราปีพ.ศ. 2507 หรือ 508 จำไม่ได้อีกแล้ว ก็ พูดถึงว่านม้าห้อเอาไว้ว่า แค่นะ แกจับกล้องมือหนึ่งขี้เกียจใช้ขาตั้งมันกะ ไม่ค่อยถูก ว่านม้าห้อหัวต้นใบคล้ายขมิ้นอ้อย แต่หัวใหญ่กว่าขมิ้นอ้อย เนื้อในมีสีขาว หัวหักออกเป็นใยเนี่ยค่ะ จุดตายสำคัญที่สุดที่ทำให้เรา อยากสะสมต้นนี้ เพราะว่าว่านกลุ่มขมิ้นมีเป็นร้อยๆชนิดเนาะแล้วมันพิสูจน์ซาก ยากมาก แต่อันเนี้ยง่ายสุดแล้ว ก็คือ หัวใหญ่ กว่าขมิ้นอ้อย อันนี้มันก็แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของดินเนาะ เนื้อในเนี่ยต้องมีสีขาว เนี่ยจุดตายหัวหักออกเป็นใย เพราะฉะนั้นถ้ามีลักษณะคล้ายขมิ้นอ้อยแล้วก็หัวใหญ่ๆ แล้วก็เนื้อในมีสีขาวก็เหลืออย่างเดียวที่จะพิสูจน์ว่าใช่ว่านม้าห้อไหม คือหักหัวออกแล้วเป็นใย สรรพคุณติดตัวไปเดินเก่งวิ่งเก่งไม่เหนื่อยไม่ล้า สามารถรักษาริดสีดวงทวารได้อย่างยอดอีกด้วย พอพูดถึงสามารถรักษาริดสีดวงทวารได้เนี่ย อยากให้คืนในบางพื้นที่นะคะ ก็จะมีว่านริดสีดวงที่เขา ชาวบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าจะเรียกว่าว่านริดสีดวงที่เอาใช้รักษาริดสีดวงอะ ลองหักดูสักหน่อยเนาะ ว่านริดสีดวงที่เรียกกันอะอาจจะเป็นว่านม้าห้อก็ได้ หักดูว่าเนื้อในหัวสีขาวไหมแล้วมีใยไหมแค่นั้นนะคะถ้าใช่ก็จะตรงกับว่านม้าห้อตามตำราเลย รับประทานกับน้ำสะอาดเฉยๆวิเศษนักแล เรามาดูสิ <laughs> ดูสินะปกหลุดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยคิดว่าจะไม่ได้จับเขาอีกแล้วเพราะว่า ลงคลิปไปครบแล้ว200กว่าคลิปแต่ว่า พอมีหัวว่านเราก็ เมื่อกี้เราลองหักแล้วแต่เดี๋ยวจะ หักให้ดูสดๆใหม่ๆเนี่ยนะคะ อันนี้มันก็ หักไปเยอะเนาะธรรมดาของการขุดมันยากที่จะแบบพอหัวใหญ่ๆแล้วจะค่อยๆแซะ ออกมาได้ฉะนั้นจริงๆว่าน เวลาที่จะปลูกแล้วให้หัวใหญ่มันก็ไม่ต่างกับมันสำปะหลังนะคะ อย่างที่เรารู้กันเนาะดินอีสานเป็นดินร่วนปนทรายเนาะที่ไม่อุ้มน้ำ พวกว่านเองก็ชอบแบบนี้ค่ะเพราะว่าพืชลงหัวเนี่ย เขาจำเป็นที่จะต้องได้ดินที่เขาสามารถขยายตัวได้อะถ้าดินแน่นเกินไปดินเหนียวเกินไปแข็งเกินไป เขาก็ขยายตัวได้ยากมันก็เหมือนกับดินแข็งๆนั้นบีบให้เขา ขยายหัวออกมาไม่เต็มที่อะเนาะมันก็ เป็นเหตุเป็นผลง่ายๆแบบนี้แหละ เห็นไหมคะ อันนี้ได้มาไม่เยอะนะคะ ราคาแบ่งปันก็คือ3ขีด200รวมส่ง ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาเนาะ มีของอยู่แค่นี้แหละ แบ่งๆกันไปคือการปลูกอะมันไม่ได้ใช้อะไรเยอะมาก แต่ละหัวเนี่ยเห็นข้อพวกเนี้ย สามารถที่จะหั่น หรือจะปลูกทั้งอันก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวพอเขาแยกออกมาเรา แต่จริงๆหักดีกว่า อาจจะหักสัก2ท่อน เราก็ปลูกเขาก็จะขึ้นมาหลายหลายต้น ตามข้อแต่ละข้อค่ะก็จะมีต้นขึ้นมา เวลาปลูกเอาปลูกในหน้าฝนนะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็เก็บเอาไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเท อย่างเราก็ใส่ตะกร้าที่มีรูแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้แบบ หัวมันอาจจะเน่าเนาะคืออากาศโปร่งๆถ่ายเทเก็บไว้ ใต้ชายคาบ้านเก็บไว้ในบ้านอะไรที่ไม่ได้อับไม่ได้ทึบเกินไปอะค่ะ มีแสงสว่างบ้างแต่ไม่ให้โดนแดดโดยตรงเพราะไม่งั้นมันจะเหมือนเรา ตากขมิ้นให้มันแห้งอะมันก็เท่ากับมันเสียการมีชีวิตไปเลยเนาะมันก็จะปลูกไม่ติด ก็พอถึงเวลาฝนหน้าฝนเขาหน้าฝนเมื่อไหร่เขาก็จะเริ่มงอกต้นออกมาให้เห็นเราก็เอาลงปลูกได้เลย รดน้ำรอบเดียวให้ชุ่ม แล้วก็ปล่อยเขาทีนี้ก็นานๆรดที โอเคนะคะ